แล้วก็แข่ง10 นาทีทุกๆ3 นาทีจะมี
นักกีฬาทั้ง3บ้านลงมาจะอธิบายกฎ
งงงานกับวิกเกนเวล
มาไป
ตกเลยได้ปะตกเลยได้ปะเนี่ย
ลงมาแล้วต่อแถวให้เป็นระเบียบตามบ้านเช็คคนด้วย
แค่นี้เขาก็จะเดินล้มอยู่แล้ว
สู้ๆ
เดี๋ยว
ว่าอะไรอะไร
เตรียมตัวเลย
ต่อแถว
อะไรอ่ะ
เธอทำฉันมันซ้อม แทนฉันจะซ้ำทุกคน
อ่ะขอบใจมากคู่แรกคุณบอลลูนปาปิยองลิสเปลฟุยไปพักข้างบน
อ๋อทีแรกนึกว่าปล่อยสามบ้านน่าจะนัว
คนนี้ดี
แผนว่าไง
ที่แบนนะที่แบนก็คือ ตรง นั้นนะ
ตรงไหน
เตียงบำบัดอย่าลิอาจไปนอนไม่งั้น พวกคุณ
พี่ลิเชล่ามี
สลบ
ด้านลำคอนะคะ
โอเคแผนเหมือนเดิมนะ ไอผู้หญิงสายแท้งอยู่ไหน ยกมือสิ
ไม่อยากบอกเลย
ใช่ครับเพราะว่าตัว damage ต้องอยู่ข้างหลัง
เวลา
เดี๋ยวเราอ่ะจะขึ้นข้างบนเลย เราจะคุมข้างบน
ไปด้วยกันนะ
พอขึ้นข้างบนเสร็จแล้วใช่ไหม จะให้กลุ่มเราจะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะ
จำนวนบ้านไหนหรือจำนวนเยอะที่สุด
คุมตรงไม้แล้วก็คุมฝั่งนู้น ไปแอบหลังเสาไว้รอดูว่าถ้าสมมติว่าใครมาก็ บอก
หรือไม่ก็บ้านไหนเก็บหมดก็ชนะ
เดี๋ยวผมดูหลังให้
แทงคุมแค่ฝั่งเดียวใช่ไหมคะรวมกัน
ใช่ครับแทงอ่ะไปคุมฝั่งทางนู้นเลยหมายถึงว่าเดินแค่กลางเสาพอไม่จำเป็นต้องคุมฝั่งนู้นอ่ะเพราะกลัวฝั่งนู้นเขาโตมา
ใช่
แต่เราขึ้นไปหมดเลยขึ้นไปหมดเลยเนี่ย
แทงก็ระวังตัวเองว่าเหมือนกันนะเพราะว่าบ้านนู้นก็ ไล่เวทแรงก็เยอะอยู่ เราจะตะโกนหรือเราจะพูดปกติ
พูดปกติก็พอแล้วใกล้ๆก็พอ
สิ่งเชื่อว่าแต่ใกล้
ไม่ต้องกดดันตัวเอง
มี10 คน
เล่นเท่าที่ฝึกมาแค่ไหนเล่นแค่นั้นทำให้เต็มที่พอทำเต็มที่แล้วไม่ควรที่จะเสียใจ จบแล้วได้สกอร์เท่าไหร่
ทำใจหน่อยนะเบล
เล่นให้
อย่าได้เสียใจ เราทำเต็มที่แล้วคิดแค่นั้นพอ สู้ๆนะ
เล่นให้สนุก
ทำใจสู้บอลลูนครับ ไป
พร้อมนะ3 2 1เริ่มการแข่งขัน
ไปคุมฝั่งนู้นไปคุมฝั่งนู้นไปคุมฝั่งนู้น
ตาม
พอ
จองไว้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 
เดี๋ยวข้างบน
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ขึ้นชั้นสามขึ้นชั้นสาม
ฝั่งนี้มากค่ะ
ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นรอนะรอนะ
พอไม่ต้องเยอะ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 
อุบรุนเจลอุบรุนฝั่งไหนครับฝั่งไหน
ข้างหน้าข้าง
หน้าเลยแล้วข้างหน้าเลย
มานี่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 
สองใช่ไหมสองใช่ไหม
เอาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วข้างหลัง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 
ระวัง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 ด้วยระวังด้วย ผมมัดปิดผมมัดปิดไปเลย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาใจเย็นใจเย็น ข้างหลังครับ
สุดไฟ
เอาไหม
ไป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 
สุดไฟ
ระวังข้างหลังด้วยนะระวังข้างหลังด้วย
สุดไฟ
ได้ได้ผมไป
สุดไฟ
สุดไฟ
โอ้ยไหวไหมน้อน้องฉัน
เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาประตูไฟโปเตโก้ประตูไฟ
มาเลยระวังด้วย
เขาขึ้นมาเขาขึ้นมา
ข้างหลังคุณมอสปิดด้วย
เขาถลายไปแล้วเขาถลายล่วง
หมดแล้วปะ
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
โอเคสวย
สวย
โฟมอส
สวยมากสวยมาก
ล่างมากหลังหลังเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ไม่เขาล่วง
ฝั่งนี้เข้าฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาข้างหลังเข้า
เฮ้ยข้างบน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 ชั้นสามชั้นสาม
หลังปวดหลังปวด
หลังชั้นสาม
หลังปวด ได้ระวังได้ระวังชั้นสามระวังชั้นสาม Step ไฟ
ระวังตัดคาถาเพื่อนระวังตัดคาถา
พี่ไฟ
Step ไฟ
ล้มหนึ่ง
สุดไฟ
พี่ไฟ
สุดไฟ
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ไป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 ครับ
ไฟ
Step ไฟ
ประตูไฟ
ฝั่งนี้
ระวังนะระวังระวัง
เพื่อนรอเพื่อนเบอร์เบียน
ไฟ
อุ้ย
ระวัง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 
สุดไฟ
ข้างบน
ไฟ
นะคะ
ไฟ
คิว
ประตูไฟ
โปเตโก้
แล้วดีแล้ว
สุดไฟ
ปิ
ดไฟสุดไฟเฮ้ยระวัง
ระวังค่ะ
สุดไฟ
คนล้มเป็นคนล้ม
สุดไฟ
ตุยไฟ
สุดไฟ
พี่ไฟ
บอส
ตุยไฟล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
วางแลนซอส
Step ไฟ
ค่อยๆเดิน
ไฟ
ดูหลังไว้
ได้
Step ไฟ
ล้มล้ม
ทางทะเลก้า
ไฟ
โอเค
สุดไฟ
ด้านขวาด้านซ้าย
หลัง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 โปเตโก้สุดไฟ
สองแล้ว
สุดไฟสุดไฟ
ตุยไฟ
รีดดิระวัง
สุดไฟ
ตุยไฟ
สุดไฟ
ตรงชั้นสองค่ะ
ดูสโนดีดูสโนดีดูสโนดีตรงนู้นข้างหลังข้างหลังดูข้างหลังนู้นตรงนู้น
แย่งกัน
วัดกลางสนามเปิดแล้ว
เฮ้ยมีคนโดนทางทะเลก้าช่วยเพื่อนที
Step ไฟ
ประตูไฟ
พี่ไฟ
สุดไฟ
ประตูไฟโปเตโก้
สุดไฟ
ประตูไฟ
พี่ไฟ
สุดไฟตามแล้ว
ลบลบลบ
พิตาโน
ลบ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 
ประตูไฟ
เขาได้เขาหลังเขาได้เขาหลังเขาได้
สุดไฟ
ไฟ
โปเตโก้สุดไฟ
บิน
บอยบิน
มาคนพี่คนหนึ่งมาคนพี่คนหนึ่ง
ประตูไฟ
รอเลยรอเลยรอเลย
ดีดีดี
ไฟไฟ
ประตูไฟ
ไฟ
ทูมอส
ไฟ
เดี๋ยวควันอยู่ควันอยู่ควันตูไฟอย่าไล่ใส่ควันมั่วนะครับ
ตูไฟ
ตุยไฟ
ตูไฟ
ลอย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 
ลอยลอย ตุยไฟ
ตูไฟ
ไฟ
สลบแล้วยัง
ตูไฟ
ไฟไฟ
สลบแล้วปะ
สลบแล้วสลบแล้ว
สลบแล้วสลบแล้วไฟ
อะไรวะ
ระวังข้างล่างนะพี่เมื่อกี้
เขาไปเก็บกล่องปะเขาไปเก็บกล่องปะ
ทำไมเขาก็สลบเยอะเหมือนกัน
ใครชิปไปจอเหลือน้อยอะ
ผม
เดี๋ยวไปดู
ขึ้นไม่ได้พี่
ตรงนี้ลงไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ไป
ก็เหลือใครวะ
จบการแข่งขัน
เฮ้ยชนะเฉย
ยินดีด้วยปาปิยองรอบนี้
เก่งมากทุกคน
อุบลูนเก่งแล้วปาปิยองเก่งมาก
คู่ต่อไปอุมบอลลูนกับเบลฟุย
ใช่
ปาปิยองขึ้นไปข้างบนได้เลย
มันเจอข้างบนอ่ะไม่รู้ว่าต้องแก้ปัญหายังไงอ่ะ
ครับอยู่ไหน
จริงไม่รู้ว่าแก้ปัญหายังไงเรื่องเนี้ย
ใจเย็นๆกำลังนะ
ใจเย็นนะขอโทษนะลีเอล่าแบบว่ามันนัวแป๊บนึง
ไม่ work ว่ะเฮีย
โอบลูนสู้ๆนะ
อยู่ตรงกลางเลยบอลลูน
เสียงข้างล่างแผ่วเลยเจอข้างบนอ่ะ
ยอมแพ้นะ
ไม่ work ไม่ work ไม่ work
พี่ว่าผมว่าเรารวมดีกว่า
เออไม่ work ว่ะ
เบลฟุยเข้าใจกฎแล้วนะ
แยกเรา
เพลงเลยอ่ะ
ใช่ช่วยกันไม่ได้ไม่ work ข้างบนไล่โดนกันเองเยอะด้วยอ่ะ
ใช่
ไม่งั้นขึ้นชั้นสามได้ไหมคะ
แคบมากๆกับหนูโบยบินแล้วหนูก็ขุดหินแล้วหนู
ไปชั้นสามเลยเหรอ
ชั้นสามไปเลย เพราะว่ากว่าเขาจะขึ้นมา
เขาจะไม่ขึ้นเหรอสิเขาจะล่อจนกว่า
แต่เรา
หมดเวลา
ถ้าหมดเขตอ่ะมันไอ้ข้างบนก็คือตรงกลางไม่ใช่เหรอ
ใช่ข้างบนจะเป็นตรงกลางหมดเลยเราก็ต้องลงมาหาเขาอยู่ดี
อ๋อเหรออืม
เอาบอลลูนมาตรงกลางเลยถ้าบาดเจ็บ
เอาวิ่งเป็นกลุ่มดีกว่าพี่
โอเคโอเคได้งั้นวิ่งข้างล่างไปเรื่อยๆใช่ไหม
อืมตรงเดี๋ยวค่อยคุย
ก็ดีนะครับข้างล่างก็ดี
โอเคโอเค
ล่างก็ดีนะจะได้
เป็นแผงนี้นะเอาเล่นข้างล่างใช่ไหมสรุป
ใช่ครับผมบอกว่าข้างล่างก็ได้นะ
ร้อยเขาดันมานะ
มีปะมีนัวใช่ไหม
ตรงนี้ใช่ไหมหรือว่าจะคุมโซนข้างล่างหมดเลย
ข้างล่างเราต้องระวังแค่ชั้นสองถ้าเกิดเขาขึ้นชั้นสองก็อาจจะไล่ลงแต่ก็หามุมหลบได้อยู่
ไล่ลงแต่ว่าไล่ลงอ่ะยากแต่ไล่
ห้องบำบัดนะเอ้ยเตียงบำบัดอย่าเข้าไปนะ
พยายามมาอยู่รอบนอกอะเพราะว่าข้างบนมันไล่ลงมาได้อะต้องไปอยู่แถวตรง
นี่ถ้าเกิดเราขึ้นบนเราเข้าข้างใต้เลยถ้าเกิดว่าบนเราเล่นใต้เลย
โอเคแต่ต้องคือต้องอยู่ใกล้ๆกันไว้ใช่ไหมอันนี้เราก็อยู่ใกล้กันจนไล่โดนกันเองฉันไล่โดนโดนแซงไป
เป็นฟุยพร้อมไหม
พอประมาณนั้นมันต้องใกล้กันมาก
เปรี้ยวฮะผมขออย่างนี้ได้แบบว่าถ้าพี่สั่งอ่ะพี่สั่งเลยว่าบุก
แบบว่าไปด้วยกันนะคือถ้า
โอเค
ถ้าโดนอ่ะช่วยเพื่อนด้วยแบบว่ามันมีอะไรทะเลใกล้
พี่สั่งจะได้ทำตามหมดมันต้องทำตามทุกคนจะได้ไปเป็นจังหวะ
โอเคได้
โอเคตามนั้น
เรือฟุยพร้อมแล้วครับ
คนอื่นมีความคิดอะไรไหม
คุณลุนพร้อมไหม
คุณพร้อมครับ
พร้อมนะ
พร้อมนะ
พร้อมครับ
3 2
เข้าขวาคุมเลย
เริ่มการแข่งขัน
ขวาคุมข้างใต้
ระวังนะ
เผื่อว่ามากลางนะ ดูกลางด้วย
เขาไม่ได้ขึ้นเขาไม่ได้ขึ้น
ทางนี้ขึ้นทางนี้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 
ขึ้นหรอ
อยู่ข้างบนค่ะ
ค่อยๆค่อย
ๆวิ่งไปด้วยกัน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 เลยวิ่งไปด้วยกัน วิ่งไปด้วยกันวิ่งไปด้วยกัน
บัฟกลางสนามเกิดแล้ว จำบัฟกลางสนามเกิดแล้ว
ระวังนะขึ้นไปข้างบนระวังนะระวังไอคิโอนะรุ่นพี่
ตรงกลางเราเลย
ไอคิโอ ติด
ไปเก็บ
ไล่ได้ปะไล่ได้ปะฝั่งนู้นอ่ะ
ไปเก็บ
ใช่ครับ
คืออะไร
คือไฟ
เฮ้ย
ไฟ
คนไปเก็บเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไป
ขึ้นไป
ระวังระวังระวัง
เราเล่นตรงหินมันสะดุดอะพี่พัด
คิดอยู่ให้ไปเก็บอ่ะเราหรือเขา
ลิชล่า
เราครับเรา
ดูแล้วมั้งนั่น
ไหนครบไหม
ไปเก็บอะไรสล็อตเหรอ
พี่เก็บพี่เก็บ
ไอ้ลิชล่าเก็บ
ได้หรือเปล่า
ได้ค่ะได้หมดเลย
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ เฮ้ย
เฮ้ยหนูโดนใครอ่ะ
ตรงไหนตรงไหน
เพื่อนเหรอ
บอกด้วย ตรงไหนบอกด้วย
อยู่ตรงนี้อยู่ข้างหลังนี้อยู่ข้างหลังนี้
หนูโดนเพื่อนเหรอ
อืม
โอ้
ระวังโดนเพื่อนตัวเองด้วย
ใกล้กันไว้
หายไปครึ่งนึงเลย ไม่หนูนั่งอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว
มาดิมาดิมาดิ
รุ่นพี่จะแบ่งเอาไปใช้ไหม
ได้ไปเยอะไหม
ในพุ่ม
วิ่งไปเรื่อยๆไหม
มีใครเจ็บ
พี่ด้านหลังเขาโฟมอสขึ้นมา
มีใครเจ็บมีใครเจ็บไหมมีใครเจ็บไหมมีแหวนเปล่า
เงินค่ะรุ่นพี่
ด้านหลังเขาโฟมอสขึ้นมานะ
เข้าไปสองคนเข้าไปสองคน
หาใครอ่ะ
เขาขึ้นมายัง
รอบนี้ไม่ใช่
ยังแต่เขาโฟมอสทิ้งขึ้นมาเมื่อกี้
พวกเขาแยกกันระวังด้วยถ้าเจอใครเข้าฝั่งนั้นถมเลย
นวลเยอะบอกนะคะ
รอไว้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 
ใครวิ่งไปนู่น
เจ็บอ่ะ
อันนี้ใครฟูมอสไม่ใช่เราใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
รอดูไปดูซ้ายขวาไว้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบยังไงเขาก็ต้องลงมาอยู่แล้วไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
หนูเทงไม่ได้แล้ว
แล้วนี่วันนี้นี่
หันหน้าหาใคร
บัฟกลางสนามเกิด
อาลีเต็มตัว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 
ดูตรงกลาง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 มีคนคุมข้างบนระวังนะ
บัฟกลางสนาม
ฟูมอสไว้ฟูมอสฟูมอสฟูมอสปิดตรงกลางไว้หน่อย
ขอบคุณครับ
ตัวไฟ
ระวังนะไม่ต้องรีบ
ตัวไฟเข้าฟูมอสไปเลย
ตัวไฟตัวไฟ
ตัวไฟ
ตัวไฟ
เบล
ตัวไฟ
เอาติดตัวไว้เผื่อฉัน
ข้างบนโคตรเยอะ
ความเป็นตี
เดี๋ยว
ตัวไฟ
เฮ้ย
รุ่นพี่คะ
ลองโดนสวน
ติดตัวไว้หน่อยไหมคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะไม่ถนัดคว้าง
โอเคค่ะ
ตัวมันตี
เห็นเขาไหมครับเห็นเขาไหมเห็นเป็นเราคุยไหม
เบลฟุยชั้น2หมดเลยระวัง
เดี๋ยวรออยู่นี่นะ
ไปเลยมานี้นะรู้หมดเลย
เอาละวงจะบีบในอีก5 4 3
ดักต้นไม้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 
ต้นไม้ดักต้นไม้
ห้ามออกรอบนอกอยู่ตรงกลาง
ดักต้นไม้ดักต้นไม้
หลายด้วย
ฟูมอสขอฟูมอส
ฟูมอส
ขยับไปขยับไป
ทางลงอยู่ไหน
ระวัง
เฮ้ยทางนี้ทางนี้
ระวังนะระวังนะ
ขอเสียงด้วยครับ
ทางนี้ทางนี้ดูไว้ต้นไม้อะ
ยังมาหมดยัง
ชั้นบนอย่าลืมไปตรงกลาง
รอบนอกรอบนอก
ทางนี้ทางนี้
นี่นี่นี่
ฟูมอสหน่อยฟูมอสหน่อยฟูมอสหน่อย
ในนี้ข้างในนี้ข้างในนี้หน้านี้หน้านี้รอดูช่องเลย
ระวังแมงมุมระวังแมงมุมระวัง
ความเป็นตี
ทันทะเลกาเต้นหนึ่งเต้นหนึ่งเต้นหนึ่งสามดีตูบีไฟ
เข้าวงตรงกลางด้วยเบลฟู
ตูบีไฟ
ถ้ายังอยู่ใน3 2 1
ดูช่องไว้ดูช่องไว้ดูช่องไว้ไม่ต้องให้เขาเข้า
สาม
ดูไฟ
แม่ดู
ไม่ต้องให้เขาเข้าไม่ต้องให้เขาเข้าเอาช่องไว้
หนึ่ง
ดูไฟฉันดูให้ฉันดูให้ระวังดูไฟ
ดูช่องครับดูช่องอยู่ดูช่องอยู่ดูไฟ
ไฟ
บิน
ตุยไฟ
ไป
สู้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 เล่นกับเพื่อน
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
เพื่อนเล่นกับเพื่อนดูไฟ
ล้มหนึ่งค่ะล้มหนึ่ง สูไปไฟล้มสองค่ะล้มสอง
คนนี้คนนี้
ช่วยช่วยช่วยดูไฟช่วยแล้วมาช่วยแล้วช่วยแล้วดูไฟ
ตุยไฟ
มอส
ล้มล้มล้มไฟไฟ
ตุยไฟ
โคเดโก้
ตุยไฟ
ดูไฟ ล้ม ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนดูช่วยเพื่อน
สุดไฟ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น เหลือคนเดียว
ช่วย
เหลือคนไหนคนเหลือคนไหนคนไหนครับคนไหน
โอเคโอเค
ไปบินหนีค่ะบบินหนี
ตามตามตาม
ตามตาม
ตามเลย ตะลุยไฟ
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวโดนเพื่อน
ไฟ ตะตุบไฟแบบต่อเนื่อง
ทะเลก้า
ล้มค่ะล้มล้มนะ
ลุยไฟ
ซูเปอร์ไฟ
ลุยไฟคนละมั้ง
เรียบร้อยค่ะ
โอ้ยคุณเยอะจัง
อ๋อ
โอ้ยคอใครจีเหลือเกิน
โอ้ยคอใคร
จบเกมจบเกม
มันระเบิดคอด้วย
เอาขึ้นไปข้างบนหน่อยนักเรียนขึ้นไปข้างบนให้หมดหน่อยรบกวน
อาจารย์คะไล่ข้างนอกมาพอค่ะแบบว่าแมงมุมเข้ามาข้างในพร้อมพวกหนูเลยค่ะ
เออไม่เป็นไร
เพื่อนไปที่เต็นท์นี่
เข้ามาอยู่แล้ววิ่งรอบแมงมุม
ก็เด้อครับแมงมุมมันกัดผม
ไฟ
ข้างล่างเป็นยังไงบ้างข้างล่างเป็นยังไงบ้าง
ไฟโคเดโก้
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ข้างล่างเป็นยังไงบ้างครับปั๊ปปี้ปั๊ปปี้ยังไหวอยู่ใช่ไหมปั๊ปปี้ยังไหวอยู่
ข้างล่างเยอะมาก
นี่ตรงผมพี่โมนี่มาแล้ว
โอเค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 
กลับไปตรง
ลงไปรวม
ขึ้นทางขึ้นทาง
โอเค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 
เห็นไหมเห็นไหมตรงล่าง
ครับพิเศษเกิดกลางสนามแล้ว
ฟูมอนเลยฟูมอนเลยฟูมอนแล้วเก็บฟูมอนแล้วเก็บ
ระวังระวัง
ไหนวะมองไม่เห็นอยู่ตรงไหน
ผมโดนผมโดน
เอาโดดลงมา
ฟูมอนฟูมอน
บินบินเขาลงมาเยอะมากเขาลงมาเยอะมากเขาลงมาเยอะมาก
โอเคโอเค
ผมเจ็บนะผมเจ็บนะ มอส
สวย
มอส
อะไรมันดรอปมาตรงกลางวะมองไม่เห็นอะ
ทำยา
เต้ขอเสียงหน่อย
ตลบหนึ่งตลบหนึ่งตลบหนึ่ง
ข้างล่างเป็นไงบ้างข้างล่างเป็นไงบ้าง
อุ้ยปะเปรยองโคตรโหดนี่เขาดักดอกพวกเบลคุยอยู่ของนะ
ข้างหลังมีข้างหลังมีไฟเยอะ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 
ไฟ
ไปบินไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บมันกัดมันกัด
เฮ้ยปะเปรยองโหดมากนะ
ขึ้นเยอะมาก
ไฟ
ทางขึ้นซ้ายซ้าย
ความดี
ระวังหลังระวังระวัง
ปั๊ปปี้ปั๊ปปี้ตั้งสติปั๊ปปี้ตั้งสติ
ใจเย็นใจเย็น
ปาปีได้นะค่อยๆเล่นไปปาปี
ต้นไม้ทางขึ้น
ไฟ
เขาอยู่ใต้ต้นไม้
ตรงกลางเยอะตรงกลางตรงกลางไปคุยสลบอีกคนนึง
ตลบสามตลบสี่แล้วตลบสี่แล้ว
ใส่เลยตรงเนี้ยไฟ
ไฟ
คนละเยอะกว่าคนละเยอะกว่ามันไม่ต้องกลัวแล้วเข้าไปกันเลย
ล้ม
ไฟ
ปาปีฟังนะเขาตลบเยอะมากแต่แค่ไม่กี่คนแล้ว
เหลือตรงกลางมีตรงกลางหน่อย
สลบเยอะเข้ากลาง
ดูตรงกลางด้วยดูตรงกลางด้วย
ระวัง
เล่นกับเพื่อนไว้เล่นกับเพื่อนไว้รอ
ปั๊ปปี้ระวังหลังไว้ปั๊ปปี้ปั๊ปปี้ระวังหลัง
โมนี่อยู่หลังโมนี่อยู่หลัง
ไฟ
ปั๊ปปี้
มาช่วยอยู่มาช่วยได้ยินเสียงไหมปาปีได้ฟังหน่อยมาช่วยหน่อย
ปั๊ปปี้ปั๊ปปี้ฟังเสียงฟังเสียงพี่หน่อยฟังเสียงรุ่นพี่หน่อย
เห็น
ฟังเสียงหน่อย
อยู่
เขาอยู่นี่เขาอยู่ตรงต้นไม้อีกฝั่งนึง
อยู่ตรงชั้นอยู่ตรง
ตามอยู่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 
เสียงมาตามเสียงมา
เรโน่อยู่ปะ
โอ้ยวินไม่ได้เป
ใจเย็นใจเย็นปั๊ปปี้ยังเลสไป
หายไปแล้วไปออฟฟิศ
เล่นเพจกันนะเล่นเพจกันนะ
ไม่มีเอาโกมันตีแต่จะขยี้พวกนายได้นะนี่โนขยี้อะไรไป
อยู่ไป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 อยู่
ฉันอยู่ฉันอยู่
ไฟ
อุ้ยบุรัต
ล้อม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 สามหน่อยสามหน่อยสามหน่อย
ลุยไฟ
ไฟ
จริงคือถ้าเราชนะปะปีปุ๊บคือเราตอนนี้คะแนนแบบคะแนนเราสูสีกับปะเปริยองเลย
จริงๆแล้วก็แค่เราตรงกลาง
เพราะว่าปะเปริยองชนะเราชนะปะเปริยองไปแล้วเอ้ยชนะ
จริงๆเรา ตรงกลางดีกว่าทั้งนั้น
เรารอดีกว่า
ชนะเบลฟุยไปแล้ว
ยังไงเดี๋ยวเวลาก็หมด
ให้เขาเปิด
เราต้องห้ามแพ้ปะเปริยองเพราะว่าไม่งั้นปะเปริยองจะได้ที่หนึ่ง
กว้างๆหน่อยนะระวังเขาแบบว่าไล่ฟรีจากข้างบน
ไม่ว่ายังไงก็ต้องห้ามแพ้
ไอ้เจ็บก็พยายามหาที่หลบๆไว้
อยู่แบบมุมอับนะ
ชิวๆนี่แหละ
แบ่งมุมจะออกในอีก6 5 4 3
เหลือคนเดียวอ่ะ
2 1
มองกันกว้างๆไว้
มีอยู่ตรงหน้าฉันขวาไม้ตรงขวาไม้
ฟัง
รอเลย
รอเข้ามาดีกว่า
ปิดได้นะ
อยู่รอบนอกนะเขาอยู่รอบนอกรอเลยรอเลยเดี๋ยวเข้ามาทางเสียงฉันเข้ามาทางเสียงฉันเห็นฟูมอสไหมเห็นฟูมอสไหมอยู่ตรงฟูมอสเลย
เออ
วิ่งออกซ้าย
ไม่เข้าจะสลบแล้วนะถ้าอยู่รอบนอก
เดี๋ยวเขาต้องเข้าอย่างไรเขาก็ต้องเข้า
รอเลยรอเลย
ไปเลย
คนเดียว
ใจเย็นเทส
อะไรอะเทส เทสอะไรอะ
ไม่ต้องไปจอดก็ได้นะไม่ต้องไปจอดก็ได้นะเพื่อนเทสไม่ได้
เทสอะไรอะเทส
ล้มล้มล้ม
สวยสวยสวยเล่นเล่นเล่นคนเดียว
ก็รู้แล้วใจเย็น
ก็วงเขาบอก
จบเกมยินดีด้วยปรับยังลิส
โอ้โหโหดมากอ่ะกลัว
เราต้องชนะปะเปริยองเท่านั้น
น่ากลัวกับข้างล่างกับเทสตรงนี้นี่แหละ
เราต้องชนะปะเปริยองเท่านั้น เพราะว่าเปริยองชนะ2บ้านแล้ว
พี่ว่าผมว่าเราเล่นแบบเดิมดีครับข้างล่าง
ได้ครับ ต้องชนะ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 
ไม่แน่ถ้าเกิดเล่นแผนเดิมแล้วก็จะชนะ
อะไร คุณนูสู้เขา
เดิม
อีกแล้วเหรอ
ฟูมอส
โดนหรือเปล่าใครโดนปาปีพูดด้วยนะ
ฝั่งไหนโดนบอกด้วยนะ
หรือเปล่า
ข้างล่างเหมือนเดิมเขาน่าจะเล่นข้างล่างมาฝั่งไหนมาบอกด้วย
ดูให้อยู่ครับดูให้อยู่ดูทางขึ้นให้อยู่นะ
เฮ้ยเลโออยู่ไหนอะ
ใครฟูมอสอะ
ไม่รู้
อยู่บนหัวเราเขาอยู่บนหัวเรา
ข้างล่างนะ
เขาอยู่บนหัวเราเขาอยู่บน
ล่างพี่เขาอยู่ข้างล่างเขาอยู่ข้างล่างนะ
เราลงไปเสียเปรียบแน่
ไม่แน่พี่ไม่แน่
ก็ไม่แน่ถ้าเรา
ฟูมอส
หาจังหวะลงได้
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
เอาฟูมอสใส่ไม้นะ
ไม่ได้ ต้องเลยเดี๋ยวผมรอลงช้าให้
บัฟเกิดแล้วกลางสนาม
เขาน่าจะไปเอากลาง
มอสปิดกลาง
ระวังครับระวัง
คนหนึ่งนะผู้หญิงผม
ระวังนะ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 ฟูมอส
ปิดไฟ
ปิดกลางนะปิดกลาง
เลยเสียเวลาวงบีบไปเล่นยากไป
ไปลงนะ
เขาลง
ลงลงเลย
ขวาซ้าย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 ขวา
ไปตีเลยปล่อยร้อยเขารอเวลาเสียเปรียบเรา
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ตูไปไฟ
ตูไฟ
ฝั่งไหนฝั่งไหน
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เขาเข้ากลางคนนึงเขาเข้ากลาง
เขาลงมาแล้วเขาลงมาแล้วเขาลงมาแล้ว
ระวังระวังระวังอย่า
เฮ้ยเขาเต้นคนหนึ่งเขาเต้นคนหนึ่งเขาเต้นคนหนึ่งตูไฟเต้นคนหนึ่งสามสามสามตูไฟ
เร็วเร็วเร็ว
สามสาม
ดูเพื่อนหน่อย
กูมอส
ตูไฟ
ไหนโคเดโก
ตามเพื่อน
ข้างล่างข้างล่างชั้นหนึ่งพี่ชั้นหนึ่ง
โอเคโอเคโอเค
มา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 ค่อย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 ไล่ค่อยไล่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบดูลิชล่าดูลิชล่าลิชล่าส่งเสียงให้พี่หน่อย
ยังอยู่ดีค่ะยังอยู่ดีค่ะ
เก่งมากนั่นคือสิ่งที่พี่อยากได้ยินที่สุดบนโลกใบนี้เลย
บอยบิน
เฮ้ยดูเพื่อนดูเพื่อนดูเพื่อน
ป้าปีดูเพื่อนป้าปีดูเพื่อน
ค่อยๆ safe safe เขากำลังสั่นเครือ
เราแค่ล็อกไว้เราแค่ล็อกไว้
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ได้เปรียบอยู่ไม่ต้องรีบ
ฉันลอยหลังเขาแล้วฉันลอยหลังเขาเอง
ดีมากดีมากมาเลย
ซ้าย
อาลาฉันอยากเจอนายลงมาเจอนาย
เดี๋ยวฉันไปกับอะไรเอาไปกับอะไร
ซ้ายนะซ้ายนะ
อะไรเดี๋ยวไปด้วยกัน
เป็นเพื่อนกันมา3 ปีเพิ่งอยากเจอวันนี้นี่นะ
เอ้ยแต่ก็เพิ่งไปกับนายวันนี้ครั้งแรกแหละ
ลองไว้ครั้งนี้ฉันจะตัดสายสัมพันธ์ให้หมด
เขาเจ็บข้างหลังเขาเจ็บข้างหลังเขาเจ็บหลังมาหลังมาหลังมาคืออะไรมา
กูมอสกูมอส
น้องโดนนะคะน้องโดน
ไฟ
หลังสองสองสามคนอ่ะ
ไฟ
ข้างนะคะเรา
เฮ้ยข้างล่างข้างหลัง ลุดมา
เข้ามา
ไทยก็
บอส
ไฟ
เขามาแล้วเขามา
อาลามานะคะ
ไปเลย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 ข้างหลังเอาเลย
ไปแล้วจ้า
ฝั่งนู้นฝั่ง
ป้าปีเล่นด้วยกันพูดเยอะๆป้าปีพูดเยอะ
เขาอยู่ฝั่งตรงข้ามเราเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามเราหมดเลยอยู่ตรง
ดูหลังดูหลังด้วย
ข้างใน
ข้างหน้าจะ
อยู่ตรงข้ามเราอยู่ตรงข้ามเราหมด
ข้างหลังจะปล่อยข้างหน้า
พี่เบลพี่เบลรวมพี่เบลกลับมาพี่เบลกลับมาร
วมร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 วม
รวมรวมรวมอย่าแยกอย่าแยก
มากลับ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 มา
ดูหลังดูหลัง
เข้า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 ข้ามมาเลย
ระวังหลังจะปล่อยหน้าอย่าถอยหลังจะปล่อยหน้าอย่าถอย
ไฟหลังเสาหลังเสาหลังเสา
หน้าอย่าถอย
อยู่รวมกันอยู่รวมกันไว้อยู่รวมกันไว้
หลังจะปล่อยหน้าอย่าถอยหลังจะปล่อยหน้าอย่าถอย
แขนยาบอกนะคะ
ดูไว้ดูไว้ดูไว้มีหลายตาไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียด
โยนเลยดูจังหวะแล้วปา
ใช่ใช่ใช่อย่าไปตามเขาอย่าไปตามเขา
ศัตรูปิดไฟ
เขาตามเกมเราเขาตามเกมเรา
ได้ครับ
ไหมคะ
ศัตรูปิด
อะไรได้อะไรมา
เสริม
ล้มล้มล้มได้คนนึงได้คนนึงตูไปไฟ
ล้ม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 
ครับ
ศัตรูปิดไฟ
ไฟมาตีเลย
ด้านหลังด้านหลัง
ศัตรูไฟข้างหลังมีข้างหลังมีฝั่งนู้นมีนะ
ไป
ไปไปไปเอาเร็ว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 เขาเจ็บเขาเจ็บเจ็บทุกคนเลยตรงนั้นอ่ะ
เจ็บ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 
เยอะนะตูไฟ
พี่เลเจล่ามาเลย
เนี่ยก็ยาวันนะมัน
พี่ว่าหา
ระวังระวัง
อยู่นี่อยู่นี่ไม่เป็นไร
โอเคพี่
ลาสล็อตเอาไหมลาสล็อต
ทันทะเลก้า
ไปรวมเพื่อนไปรวมเพื่อน
ด้านหลังด้านหลังช่วยที่
ไฟ
สู้สู้สู้บนลำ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 
ไฟ
ถอยถอยระวังระวังเขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหนระวังเขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหนระวัง
ตูไฟ
เขาอยู่ไหนระวัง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 
จะวิ่งไปหาจะวิ่งไปหามีน้ำยาอยู่มีน้ำยาอยู่ไม่เป็นไร
ประตูไฟ
ทางขวานะ
มาแล้วมาแล้วไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบวางเสาไว้
กูมอส
ตุยไฟ
วอต
ตุยไฟหลังมาไหมหลังมาไหมหลังไม่มาใช่ไหม
ประตูไฟ
มีอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ป้าปีอยู่นี่ป้าปีอยู่ฝั่งนี้ไม่ได้อยู่ใต้สะพานไม่ได้อยู่ข้างใน
ประตูไฟ
ตูไฟ
พี่ว่าผมเจ็บนะ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใกล้แมงมุมใกล้มาแล้วนะระวังนะ
ตรงใต้ไม้ใต้ไม้ใต้ไม้คนนึงประตูไฟ
ตูไฟ
มา
ดูหลังด้วยดูหลังด้วยดูหลังด้วยหลังมา
เพื่อนหน่อย
อีก5 วินาที
ระวังมุมนะระวังมุมนะระวังมุมเข้าในเข้าใน
จะออก
รวมไปข้างใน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 วิ่งไปพร้อมกันวิ่งไปพร้อมกันพร้อมกันลุยข้างในลุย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 เล่นพร้อมกัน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 
คุมโซนไว้คุมโซนไว้คุมโซนไว้
ไฟล้ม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 ไฟล้มล้มล้ม
ด้านนอกเข้าไปด้านใน
ตุยไฟ
ล้มแล้วล้มแล้ว
ทันทะเลก็
ตุยไฟ
ตุยไฟ
ไฟ
ล้มหนึ่ง
ล้มหนึ่งนะคะ
ตู้ตู้อย่าถอยตู้อย่าถอยเขาน้อยเขาน้อยตู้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 
ล้มหนึ่งค่ะล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ตุยไฟโดน
ร้อยร้อยไปแล้วไปแล้ว
ไฟ
โดนแล้ว
ทำให้
โดนโดนค่ะ
ตุยไฟตุยไฟ
เข้าด้านใน
ตุยไฟตุยไฟ
อาจารย์นะคะมีคำถามค่ะสตาฟเบิกแบบว่าที่อุหูได้หรือเปล่า
พี่สโนเจ็บพี่สโนเจ็บพี่สโนเจ็บ
ตุยไฟ
ไม่อยู่นะครับ
ตุยไฟไล่ให้ไล่ให้
เอ็กซ์เรียมา
ไปเลยปึ๊บเอาใส่แทนดีมากตุยไฟ
ไฟจะลุก
โปรโตโก้ตุยไฟไล่ไปไล่ไปตุยไฟไล่ไปไล่ไปตุยไฟ
เร็วเร็วเร็ว
ตุยไฟ
ไปแล้ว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 ข้างหลังข้างหลัง
เหลือใครดูไม่ค่อยเล่น
ไฟ
ตุยไฟ
ล้ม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 เอาผมขอผมขอคนนี้ผมขอคนนี้ขอผมขอผม
ออกไปข้างนอกนี่อย่าตามไปเลยเขามาไม่ต้องเล่นตามเขา
มากับ
สาม
ถ้าเห็นคนด้านนอกอีกเผา
เดินข้างนอกอยู่ครับเดินข้างนอกอยู่นะ
ไป
หนึ่งสองคนหรือเปล่าครับ
ดูดูดูให้ดีดูให้ดี
ผมดูฝั่งแล้วดูไฟ
ทันทะเลก็
ตรงนี้ครับตรงนี้
ตุยไฟโพลิโก้นายสอนเล่น
ดูไฟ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 หมดยังครับ
จบเกมด้วย
เย้